20ค่ะคันนี้ หนึ่งคันที่ท่านรอคอยนะคะ
ลูกค้าครับรถพรีเมียมคันนี้ขออนุญาตไม้ละ 5,000 บาทผู้ซื้อออนไลน์ครับเราขออนุญาตไม้ละ 5,000 นะครับ
ครับ 580,000
ผู้ขายให้ป้ายทะเบียนด้วยนะครับ5ตอง2หนึ่งเดียวครับและที่สำคัญเป็นเครื่องดีเซล
ครับผม
ขณะนี้ดีเซลอยู่ที่30ต้นๆนะครับประหยัด ทั้งราคาก็ประหยัดนะครับประหยัดค่าซ่อมด้วยเป็น730 LD Low Base L คือ Low Base นะครับดีเซล หนึ่งเดียวของวันนี้ครับเป็นรถเกรดฟรีเนื่องจากเลยลมหน้าระดับ M ไม่ลึก มีกุญแจให้3ดอกให้ไปด้วย ในช่องหมายเหตุนะครับแนะนำให้ท่านอ่านทุกครั้งนะครับเพื่อประโยชน์ของท่านเอง นะครับในเว็บไซต์เราก็เช่นเดียวกันนะครับช่องหมายเหตุสำคัญที่สุด นะครับที่เราเรียกว่าดอกจัน ท่านจะได้รู้ว่ามันมีอะไรผิดปกติเอ๊ะ นะครับเอ๊ะคันนี้เป็นเรื่องดีครับมีกุญแจ3ดอกเอ๊ะคันนี้เป็นรถที่มีแชสซี มีสนิม นะครับเอ๊ะคันนี้ นะครับมีปลั๊กอินไหมมีที่ชาร์จไหม นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่เราพยายามจะใส่ให้ท่านให้ครบมากที่สุดในช่องหมายเหตุเพราะฉะนั้นในช่องหมายเหตุกรุณาดูนะครับ ให้ครบมากลูกค้าครับนานๆจะมาสักครั้งหนึ่ง ในรอบปีนี้10 เดือนนี้คันนี้เป็นคันแรก
นับขายด้วยราคานี้เลยนะคะคุณลูกค้า 1,075,000 บาทนะคะขออนุญาตละราคาไม่แน่ใจนะคะ ไม้ละ5,000นะคะคุณลูกค้านะคะขายเลยป้ายแดงสวยด้วย5ตอง2มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคุณลูกค้า
จะมี ซื้อได้ครับลูกค้าครับ อย่าลืมนะครับแต่3ดอก ให้ท่านไปด้วย นับหนึ่งที่ออนไลน์
นับเลยนะคะเปลี่ยนค่ะ080ที่หน้าลาน080หน้าลาน นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ085ค่ะราคาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนค่ะ090 095ด้านใน095นะคะเปลี่ยนค่ะ100ค่ะราคาเปลี่ยนนะคะ100 105ค่ะ105ราคาตอนนี้ด้านในนะคะนับหนึ่ง105นับสอง เปลี่ยนค่ะ110 115ราคาเปลี่ยนค่ะนับหนึ่ง115นับสอง ร 115 เปลี่ยนค่ะ 120 ค่ะ 125 ราคาเปลี่ยนค่ะ นับ1 125 นับ2เปลี่ยนค่ะ 130 นับ1เปลี่ยนค่ะ 135 นับ1 135 นับ2 140 นับ1เปลี่ยนค่ะ 145 นับ1 145 นับ2และ 150 นับ1 155 ค่ะออนไลน์มาก่อนนะคะ
ใจใจอีกดอกหนึ่งนะพี่กิ๊กอ๋อครับโอเค
160 ที่หน้าร้านค่ะ 165 ค่ะราคาเปลี่ยนค่ะ
ใจสามดอกครับ อีกดอกหนึ่งดอกที่สามฝากที่ออฟฟิศที่
165 เปลี่ยนค่ะ 160 ออนไลน์ 165 ที่หน้าร้านค่ะ 175 หน้าร้านนับ 1 175 นับ2และ
หมายออฟฟิศนะครับ
180 ออนไลน์ค่ะนับ1 185 ราคาเปลี่ยนค่ะหน้าร้านนะคะนับ1 185 นับ2และ 185 เปลี่ยนค่ะ 190 ค่ะ 195 นะคะหน้าร้านนับ1 195 นับ2และ 195 เปลี่ยนค่ะ 200 เปลี่ยนค่ะ 205 นะคะหน้าร้านนับ1 205 นับ2และ 210 ค่ะออนไลน์เปลี่ยน 215 ที่หน้าร้าน 215 หน้าร้านนับ1 215 นับ2และ 220 ค่ะออนไลน์นะคะ225 ที่หน้าร้านนับ1 225 นับ2และ 230 ออนไลน์นับ1เปลี่ยนค่ะ 235 หน้าร้านค่ะนับ1 235 นับ2 240 ออนไลน์ 245 หน้าร้านนับ1 245 นับ2และ 245 เปลี่ยนค่ะ 250 255 นะคะหน้าร้านค่ะ 255 หน้าร้านนับ1 255 นับ2เปลี่ยนค่ะ 260 นะคะ 265 ราคาเปลี่ยนค่ะ 265 นับ1 265 นับ2และ 265 หน้าร้าน เปลี่ยนค่ะ 270 ออนไลน์เปลี่ยนค่ะ 275 ที่หน้าร้านนะคะนับ1 275 นับ2และ 275 หน้าร้าน นับ 3ค่ะจบด้วยราคา 1,275,000 บาทนะคะคุณลูกค้าหมาย